อันนี้ทำอะไรอยู่พี่
ก็กำลังเก็บของเตรียมเดินทางไปสิงคโปร์กันพรุ่งนี้ ช่วงเย็นๆครับ
อันนี้พี่เตรียมอะไรไปบ้าง
ก็จะมี เสื้อผ้าแล้วก็จะมีคอมโน้ตบุ๊กเอาไว้ไปทำแผนทำอะไร แต่ทีเนี้ยกักตัวที่นู่นอ่ะ 14 วันอ่ะโคตรนาน วางแผนไว้แล้วว่าจะมีอะไรทำก็มีเกม Demon's Secret Treasure โหลดมาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เล่นมาสักพักแล้วเดี๋ยวจะพาน้องๆเล่นกัน ติดกันหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ติดเล่นแบบโอ้โหไม่ได้ซ้อมกันเลยนะ
แต่ยังไม่ติดหรอกพี่แบบ
น่าจะ
แค่แบบเล่นจนแบตหมดแค่นั้นแหละ
โอ้ เกินไปเปล่า
ใช่
แล้วพี่มีแผนรับมือกับโควิดยังไงบ้าง
ก็ตั้งแต่วันที่เริ่มกักตัวจนถึงตอนที่กักตัวเสร็จแล้ว เราก็จะไม่เดินทางไปไหน แล้วก็พยายามจะอยู่ในขอบเขตที่เขากำหนดไว้ จนกว่าเราจะแข่งเสร็จคือเราอยากจะไปถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ไว้แข่งเสร็จก่อนค่อยจะดูสถานการณ์ว่าเราจะไปกันได้หรือเปล่า
อย่างเงี้ย
แล้วก็เตรียมแมสอะไรให้ครบให้เรียบร้อย
เจลล้างมือเนี้ย
ครับ
เมลเตรียมอะไรไปบ้างครับ
ก็ของใช้ส่วนตัวก็เสื้อผ้าครับผม
เปิดคลังแสง
อาหารครับ มาม่าล้วน
ไม่อดตายเนี่ยวิวอีกคนนึง
นี่ครับมาม่า
นี่เรากินไว้ใจผม
มาม่าแล้วก็ชุดครับเครื่องใช้ส่วนตัวแค่นี้ครับ
แล้วเราอ่ะ
ผมครับเสื้อผ้ามาม่าปลากระป๋องครบครับ
ของผมก็
เอามึงขำอะไรอ่ะ
ของผมก็เก็บไปเรียบร้อยมาแล้วครับอยู่ตรงนั้นครับ
แล้วคนเนี้ย
อันนี้ซ้อมทีม
เกม
แป๊บนึงครับดาวกำลังขึ้น40
จริงจัง อันนี้ซ้อมทีมจริงจังอยู่ครับ
ครับผมก็มีเสื้อผ้ากับของกินขนมแล้วก็ของใช้ส่วนตัวครับ
อันนี้คือผู้เล่นใหม่ใช่ไหม
ผู้เล่นใหม่เป็นตัวสำรอง
แนะนำตัว
ชื่อเจมส์ครับชื่อในเกมก็ AAA เจมส์ครับ
พวกพี่ตื่นเต้นกันไหม
ก็ไม่นะคือน้องๆเนี่ยเคยแข่งระดับเอเชียกันมาก่อนแล้วเพียงแต่ว่ารอบนั้นเนี่ยที่แข่งกันมันเป็นสถานการณ์โควิดเราก็ไม่ได้เดินทางไปแข่งแต่ว่ารอบนี้เป็น World Series ซึ่ง รายการมันใหญ่กว่าแต่ระบบการจัดการเขาดีแล้วก็เลยทำให้สามารถเดินทางได้แล้วก็น้องๆเองเนี่ยยังไม่เคยเดินทางกันเลยน่าจะเป็นน้องๆมากกว่าที่ตื่นเต้นกันในเรื่องการเดินทางแต่เรื่องแข่งเนี่ยน่าจะไม่มีการตื่นเต้นอะไรครับน่าจะเป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของน้องๆมากกว่า
เมลจะไปยูนิเวอร์แซลเปล่า
คืออะไรครับ
สวนสนุกที่สิงคโปร์ไง
ไม่ครับ
เห็นไหมว่าจะถือตังเข้าบ่อนที่สิงคโปร์อ่ะ
โอ้โห จริงเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ด้วย เสียงขำเลย
ใช่ครับ
พอแล้วพอแล้วมาส่งน้องๆ
เด้เด้
เอารู้สึกไงเมลนี่จะไปแข่งที่สิงคโปร์ที่ว่าแฟนๆ Free Fire เราที่แบบว่าติดตามเมลเนี่ยแน่นอนว่าอยากรู้อยู่แล้วว่าเราตื่นเต้นไหมหรือว่า พร้อมขนาดไหน
ก็ตื่นเต้นครับไปต่างประเทศครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกเหรอในชีวิตเลยเหรอเอาจริงเนี่ยครั้งแรกเลย
ไม่ครั้งแรกกับทีมนี่คือครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก
ใช่เหรอ
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอเชื่อแต่ว่ามันเป็นการไปแข่งครั้งแรกของมึงแล้วมึงได้แชมป์โลกเลยเรื่องที่เหี้ยเลยนะ
ก็น่าเป็นอย่างนั้น
อย่าเออกูมึงก็ดูสิ
ไม่ชอบความมั่นใจมึงมากแล้วมันพูดแล้วมันดึงหน้าเลย
แล้วได้จริงจังอ่ะคือไม่ตลกอ่ะหน้าไม่ตลกอ่ะ
ไม่มึงอย่าตลกไอ้สัตว์นะโดน
มั่นใจถูกมั่นใจ 100%
เดี๋ยวก่อนถามว่าใครที่มีความพร้อมที่สุดในทีม
ครับผมนี่แหละ
เหยียดด้วย
เป็นยังไง เฮ้ยจับมือดิ จับก็ได้ที่จับมือที่โอเค
อ่ะงั้นถามจริงตอบจากใจจริง คือความพร้อมเนี่ยเข้าใจแล้วเอาแบบว่า ความขยันก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมจะโชว์ฟอร์มโดดเด่นที่สุดแบบรับแรงกดดันแน่นอนที่สุดที่แบบว่าเป็น big ของทีมเราเลยแบบ playmaker เลยใคร
ก็น่าจะพี่วิว hoysang
พี่บิวหอยสัง
อ๋อวิว hoysang ไม่ไรเราค่อยสัมภาษณ์น้องวิวต่อ
อ๋อโอเคบิว hoysang ทำไมถ้าขอให้ผลทำไมถึงเป็นพี่บิว
ก็
hoysang
เป็นผู้เล่นที่เดินเกมก็ทำงานได้ดีครับ
อารมณ์เหมือนพรสวรรค์ด้วยนะทุ่มเทอันนี้อะไรอย่างนี้
คือโดยรวมภาพรวมแล้วคือมันครบเครื่อง
แล้วเราอะเราแบบตำแหน่งอะไรทีมเอางี้บอกข้อดีของตัวเองหน่อยดีกว่า
ข้อดี
นำยิงแบบวิ่งนำหน้าเพื่อนแล้วก็
หมายถึงนำหน้าไปยิง
อ๋อตัวเปิดมันเป็นตัวเปิดน้องเป็นตัวเปิด
มีกลัวทีมไหนไหม
ไม่
ไม่เลย
มีบางอย่าง
จริงเหรออ๋อคือไอ้พวกที่เราจะไปเจอคือเจอมาหมดแล้ว
บางทีมก็ยังไม่เจอ เจอ
กลัวประเทศอะไรที่สุด
ไม่มี
เจ๋วว่ะ
คิดว่าใครจะตื่นสนามแล้วคิดว่าแบบจะมีข้อผิดพลาดเยอะที่สุดในทีม
น่าจะเป็นพี่บูโน่นะเพราะเขายังไม่มีประสบการณ์
อ๋อเป็นห่วงเป็นห่วง
เจโด
เป็นห่วงนี่เป็นห่วงไอ้พูดเป็นห่วง
ได้โอเค
ขออย่างเดียวไปที่นู่นน่ะ อย่ามีอารมณ์ส่วนตัวร่วม ห้ามทะเลาะกันมีอะไรเปิดใจคุยกันปรึกษาทีมเข้าใจไหม คือถ้าสมมติรู้สึกว่าแบบพูดแล้วมันแบบว่ามันกลัวจะแบบผิดใจกันอะไรอย่างนี้ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนปรึกษาแจ็คก่อนโอเคป่ะอย่าให้มีปัญหากันเด็ดขาดห้ามทะเลาะกันนะ
ตามนั้นไป เอาโดก่อนโดก่อน
สองดาวนะครับ
มึงก่อนถามเหมือนเดิม
มั่นใจขนาดไหน
มั่นใจเต็มร้อย
เดี๋ยว แล้วสมมติถ้าเกิดบอกแฟนๆไปก่อนเลยคิดว่าประมาณนี้อยากยิงไปกี่ตัว
ก็ถ้าเจอก็น่าจะยิงหมดที่อ่ะ
ความมั่นใจน้องมันสูงความมั่นใจ
ทีมมึงจากที่กูสัมภาษณ์แล้วพวกมึงเก่งทุกคนว่ะ
จริงเก่งทุกคน
มาถึงฝีมือเหรอพี่
หรือว่าแบบ
ฝีปาก
เป็นตัวแบกหรือว่าสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนได้เปรียบที่สุด
ผมต้องเป็นกัปตันนะครับที่ hoysang เลยครับ
hoysang อีกแล้วอ่ะ
คนคิดเหมือนกันแล้ว hoysang อีกแล้วเหรอโอเค
แล้วคิดว่าใครจะแบบที่แบบประสบการณ์น้อยหรือว่าแบบจะมีข้อผิดพลาดเยอะที่สุดในทีมที่แบบเราเป็นห่วง
ต้องดูหน้างานมากกว่า เพราะก็ไม่เคยมีใครไปแข่งต่างประเทศ
อ๋อใช่ก็อย่าลืมน้องที่ถามน้องมาคือ5คนนี้คือยังไม่เคยได้ไปแข่งที่ต่างประเทศจริง
แข่งตีพวกเขาก็แข่งที่ไทย
ๆอ๋อความชั้นความกดดันมันต่างกัน
แต่พวกผมก็น่าจะชิวๆนะ
ไม่กดดันไม่กดดัน
ไม่กดดันน่าจะตื่นเต้นขึ้นเครื่องบินมากกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยขึ้น
อ๋อไม่เคยขึ้น
กลัวติดโรคไอ้เหี้ย มีแฟนไหมถามจริง
มีคุยอยู่ครับ
จะมีผลกระทบกับการแข่งขันครั้งนี้เปล่า
ไม่มีครับเพราะแยกผมไม่เอาเรื่องส่วนตัว
เข้าไปก็จะมีที่
โอ้
มึง
นี่ถ้าเพื่อนพี่ทำได้นะ
ฟังไว้มึงฟังไว้
แต่เพื่อนพี่ไม่ได้ไงแต่เพื่อนพี่เล่นตอนแข่งทีวีอะไรอย่างเงี้ยมันหญิงกันตลอดไงเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอเฮ้ยเดี๋ยวกูพักซ้อมก่อนเฮ้ยเราออกไปเลยนะคือมันแยกไม่ได้ไงถ้าคนแยกได้ก็จะดีแยกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ของพี่เนี่ยทำซ้อมออกไปนี่หาไปกับหญิงเลยไม่ซ้อมเลยไม่บอกด้วย
อันนี้คือเขาเรียกว่าแยกไม่ได้ของจริง
โอเคแต่คนต่อไปดิ
มากเลย
เหมือนเดิม
ไม่อย่างแรกต้องให้ birthday น้องก่อน
Happy birthday
เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดอายุเท่าไหร่แล้ว
ย้อนหลัง
20แล้ว
20
เขาเรียกว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว
ใช่แล้ว
ไปนู่นเดี๋ยวก็มีแฟนไหม
ไม่มีแฟนครับ
ตัดยับตัวเลยตัดยับ เตรียมความพร้อมมากแค่ไหนกับการแข่งขันครั้งนี้
เออ
พร้อมครับพร้อมลุยแล้ว
คาดหวังแบบอะไรกับรายการนี้ได้แชมป์หรือว่าแค่ดีก็พอเท่าไหร่ก็พออะไรประมาณนี้
อืม เออ top 5พอ top 3พออะไรเงี้ย
1 ใน 3พออย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าได้ดีก็อยากได้แชมป์ใช่ไหม
ใช่ครับเข้ารอบให้ได้ก่อน
เราเข้ารอบให้ได้ก่อนเฮ้ยได้อยู่แล้ว
เฮ้ย นี่มาแนวแบบไม่ค่อยแบบมีความมั่นใจเท่าไหร่
ได้ยัง
มั่นใจพี่มั่นใจ
อ๋อโอเคมั่นใจ
มั่นใจแต่ไม่ปากดีเนาะไม่กล้าปากดีเก็บไว้ก่อน
โอเคไม่กล้าปากดีตั้งแต่เราซ้อมมาเล่นกันมาคิดว่าใครเป็น playmaker ที่สุด
อืม
ที่แบบว่า MVP สร้างสรรค์เกมดีเล่นดี
สองคนนั้นก็ตอบไปแล้วพี่hoysang อะไรมันเดินเกมเก่ง
hoysang อีกแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ hoysang อีกแล้วเหรอวะ
มันเป็นคนเดินเกมเลยพี่
มันเป็นคนเดินเกมเหรอ
เหรอ แล้วเป็นห่วงใครในทีมมากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ที่แบบว่ากลัวจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าแบบยังมีแบบยังไม่พร้อมยังมีข้อบกพร่องอยู่
เอ่อ บูโน่
บูโน่เหมือนกัน
อ๋อโน่เป็นสองคน
โอเค
โน่แบบน่าจะแบบยังไม่เคยแข่งกับต่างประเทศอะไรเงี้ย
จับเข้าห้องมืดแล้ว
คือไม่เพราะจริงๆคือน้องเพิ่งบอกอยู่ว่าโน่เพิ่งย้ายมาจากนั้นตอนที่น้องได้แชมป์ซีอ่ะมันไม่มีโน่โน่เพิ่งเข้ามา
อ๋อตอนได้แชมป์ซีไม่มีบูโน่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โน่เพิ่งเข้ามาใช่ตอนแรกมันเป็นน้องคุณพอได้แชมป์ซีปุ๊บอย่างนั้นเปลี่ยนโน่เข้ามาเป็นคนเป็นมือ
โอเค
snipe ตัวหนึ่งเป็นเล่นวางแผน
แต่คือเราก็ไว้ใจเพื่อนในทีมถูกไหม
ใช่ครับไว้ใจทุกคนครับ
อืม
โอเคสู้ๆ
ไว้ใจไว้ใจโอเครู้เรื่องไป
ครับผม เอาต่อไป
อ่ะเรา
เฮ้ยไม่เคยเจอกันเลย
เออเดี๋ยวเราไม่เคยเจอกันเลย
แนะนำตัวก่อนดีกว่าแนะนำตัวก่อนชื่ออะไร
เจมส์ครับ
อายุ
ชื่อในเกม
21 ครับ
ชื่อในเกม AA เจมส์ครับ
เจม
เอเกมนะ
พอทำไมถึงมาเป็นตัวสำรองทีม Free Fire
พี่แจ็คชักชวนมา
ชวนมาจากฝีมือหรือว่าความสนิทสนมตอบแบบจากใจจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องถามนี้ก่อนน้องแข่งทีมอะไรมาก่อน
ทีม caramel ครับ
ทีม caramel ก็คือเป็นทีมในโปรลีก
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนแจ็คชวนว่าไง
caramel
พี่เขาหาคนแล้วผมก็ใช่ครับแล้วพี่เขาก็โทรมา
แล้วเรารู้ไหมว่าเรามาปุ๊บเราต้องมาเป็นสำรองก่อน
รู้ครับ
อ๋อพูดไหม
เสียใจไหม
อ่า
ไม่ครับ
ไม่ ไปที่นู่นก็คือจะมีโอกาสได้ลงหรือไม่ได้ลงก็ขึ้นอยู่กับคนจัดการแผนหรือว่าอะไรหรือว่าเกี่ยวไหม
อืม
เกี่ยวครับใช่ครับ
ส่วนนั้นก็ไปเป็นกำลังใจด้วยอะไรประมาณนี้เคยดูทีมตัวเองซ้อมไหม
อืม
คิดว่าใคร MVP ที่สุดแบบว่า playmaker สร้างสรรค์เกมดีที่สุดสำหรับเรา
สำหรับเราเอาสำหรับเราพอ
น่าจะ hoysang
hoysang อีกแล้วไอ้เชี่ย
อะไรวะ มันจ้างผู้งานปะวะเนี่ย
เออ
มึงตอบเหมือนกันหมดเลย
ไอ้ที่มันมาขุด มึงตอบเหมือนกันหมดเลยอ่ะ แล้วคิดว่าเป็นห่วงใครที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ที่ประสบการณ์น้อยแล้วกลัวจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
ไม่น่ามีใครน่าเป็นห่วง
ก็คือเต็มที่ทุกคนประมาณเถอะ
ครับ
ไหนๆก็เป็นผู้เล่นใหม่ก็คือเพิ่งเข้ามาเป็นแนะนำตัวแบบชัดๆแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามไปเลยเพราะว่าน้องไม่เคย
เออดี
ครับผมชื่อเจมส์ caramel ครับฝากติดตามได้ Facebook ก็เจมส์ caramel เพจก็ caramel ครับ
เออ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมือใหม่ตื่นเต้นอยู่
โอเคน้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้นน้องยังใหม่อยู่
ไม่ได้มือใหม่การแข่งขันนะ มือใหม่อะกล้องเนี่ย
เออ
ตื่นเต้นที่หมาย
ตื่นเต้นลกแรกไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอเคไปเอาวิวมา
โอเคสู้ๆฝากเจอแน่มานี่เลย
MVP ที่แต่ละคนยกให้
เมื่อกี้
ว่าเป็น
รู้ไหมเนี่ยเพื่อนอวยเนี่ย เฮ้ย
ไม่รู้ตะกี้วิวยืนดึงหน้านะ
ไม่รู้ด้วย เมื่อกี้จากที่พี่ถามมันเนี่ยคนในทีมใครมีประสบการณ์สร้างสรรค์เกมหรือว่าแบบเล่นโดดเด่นในเกมเขาบอกเราหมดเลยทุกคน
พี่ hoysang พี่ hoysang เลยครับ
hoysang อะไรมันเด่นน่าจะ hoysang
คิดว่าแล้วถ้าเป็นตัวเราเอง
เป็นตัวเราเองคิดว่าใคร
คิดว่าใคร
น่าจะมิว
อ้าวเหรอเดี๋ยวเป็น
แสดงว่าไอ้มิวก็มีดีเหมือนกันไม่งั้นไม่มั่นใจขนาดนั้นหรอก
ต้อง
เหรอ
ก็น่าเป็นอย่างนั้น
มีกลัวทีมไหนไหม ไม่เลย
แล้วคือทำไมเพื่อนถึงชมเราขนาดนั้นเราแบบพลาดเยอะหรอหรือว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันพี่มั่วแล้วบอก
ถ่อมตัว
อะไรวะ
ธรรมดา
ถ่อมตัวแล้ว
เตรียมความพร้อมมากแค่ไหนครับการแข่งขันครั้งนี้
เต็มที่
ไม่เล่นเกมอื่นเลยไหมอ๋อเกมจีน น้องบอกน้องติด
ใช่เหรอเล่นเหรอเอาจริงเล่นเหรอไม่ก็ไม่บอกว่าเล่นเมื่อไหร่นานเท่าไหร่แล้ว
ชื่อเกมอะไรพูดกับกล้องหน่อยชื่อเกมอะไรไอ้แบงค์ชื่อเกมอะไรเอาดิ
Demon's Secret Treasure ครับผม ใครที่สนใจอยากจะเล่นผมบอกเลยว่าเป็นเกมแนวเกม RPG ที่บอกเลยว่าระดับสุลต่านเขาเล่นกัน
อ่ะนี่เข้าเรื่องเกมต่อ เป็นห่วงใครไม่สุดในทีมที่แบบกลัวจะฟอร์ม drop หรือว่าตื่นเต้นทำผลงานออกมาไม่ดีมีข้อผิดพลาด
ไม่มีเลยพี่
มั่นใจเพื่อนในทีมทุกคนขนาดนั้นเลยเหรอใช่เหรอ
คือแสดงว่าตอนนี้คุณค่อนข้างมั่นใจแหละกูว่า
ขอถามหน่อยมีแฟนไหม
มี
คบกันมานานแค่ไหนแล้ว
ปีแล้ว
5 ปี
น่าปี
ไอ้สาวที่รายการคนปะเนี่ยมึงจะติดต่อที่อะไร
เอา ก็จะถามว่าเอาเรื่องส่วนตัวมารวมกับเกมไหมแฟนเข้าใจไหมไปนู่นจะคิดถึงแฟนหรือเปล่าจะมีพะวงไหมแยกแยะได้ไหมใช่ปะ
ใช่
ไหนเราเป็น player คนสุดท้ายแล้ว ตอบกล้องหน่อยนิดนึงเพื่อนบอกว่า MVP ในฐานะที่พี่มองเราเป็นผู้นำแล้วกันผู้นำในทีมในลงขนาดลงสนามขอกำลังใจหน่อยดิ
ฝากกำลังใจเชียร์ AA ด้วยนะครับว่าไปแข่งสิงคโปร์นะครับฝากติดตามพวกเราด้วย
คาดหวังผลงานที่เท่าไหร่
เข้ารอบดีกว่าครับเข้ารอบก่อน
เข้ารอบในความหมายของเราคือเข้ารอบแค่
เข้ารอบ play-in ก่อนครับแล้วก็ค่อยไป
final อีกที
อ๋อคืออันนี้แค่คาดหวังว่าขอให้เข้ารอบพอ
คือแชมป์
เขาบอกว่าแชมป์มันรายการนี้มัน15 ล้านเลยเหรอ
ใช่
ที่หนึ่งนะ
15 ล้านบาทหรือดอลลาร์
บาทไอ้สัตว์15 ล้านบาท ที่หนึ่ง15 ล้านบาทที่สอง
เจ็ดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อะไรถ้าเกิดผมว่าสมมติเล่นๆเลยที่เลยอยู่ดีที่แชมป์15 ล้านบาทมันทำอะไร
สมมติหารได้ตกคนละ3 ล้านอ่ะ
อยากรู้ว่าทำอะไร
เงิน3 ล้านทำอะไร
เอาเก็บไว้พี่
ไม่ทำเหี้ยเลย
เก็บเยอะเลยเหรอ
มีความฝันไหมอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่
อยาก
ไม่มี
เลยเหรอวะ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
9
อ๋อยังเด็กอยู่โอเค
19เหรอเนี่ย
20ปีนี้ก็20
ไฟกำลังแรงไฟกำลังแรง
19พี่กับเพื่อนพี่ยังปัญญาอ่อนยืนอ้วกแตกที่ร้านเหล้าเลย
สู้ๆกำลังใจให้อ่ะทีนี้มาที่ใหญ่สุดในทีมเป็นนี่ละผู้ดูแลละ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ชื่ออะไรครับ
ชื่อแจ็คครับชื่อในเกม Jasper เป็นตำแหน่งโค้ชณตอนนี้
หลายๆคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วแจ็คแป๊บโฮ
ไม่ใช่
ยอม
นี่เราเมื่อกี้ลงไปเต้นที่หาเลยเนี่ย
อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเข้ามารับกู1669เข้ามา
คือต้องบอกว่าคือพวกผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างในการดูแลน้อง Free Fire เท่าไหร่ก็จะเป็นแจ็คนี่แหละที่แบบคอยดูแลน้องๆไม่ว่าจะเรื่องประสานงานการแข่งขันรวมไปถึงเป็นโค้ชในเกมด้วยคือต้องบอกเป็นทุกอย่างเลยจริงๆคือจะประสานงานกับผมแล้วก็แบบผู้จัดการอีกทีหนึ่งของสังกัดที่แบบดูแลน้องๆได้แบบหายห่วงจริงคือไว้ใจแจ็คมากนะครับทีนี้คือไปต่างประเทศแน่นอนน้องๆต้องมีตื่นตระหนักต้องมีแบบตื่นเต้นแล้วมันก็ต้องมี moment ที่แบบว่าดีใจและเสียใจ เวลาที่มันเกิดข้อผิดพลาด แจ็คจะปลอบใจน้องหรือจะอะไรยังไงอยากจะ ขอแบบสักนิดนึงได้ไหมที่แบบว่าอยากจะเป็นคำพูดที่
เป็น trick เป็น trick เป็น trick
เผื่อแบบคนอื่นเป็น trick
ครับจริงๆเราไม่ได้โฟกัสไปทางเงินรางวัลหรือว่าการเข้ารอบเสียส่วนใหญ่
นั่นแหละ
ครับ
เราเตรียมความพร้อมมาในการเล่นแล้วก็แผนการเล่นแล้วก็เราทำเต็มที่เท่าที่เราซ้อมมาครับ
อื
เล่นเท่าที่เราซ้อมมาเล่นให้มันสนุกเราไม่กดดันเราไม่ได้มาซีเรียสว่าเราต้องไปเอาเงินรางวัลเท่าไรอะไรยังไงครับ
ม ครับ อ๋อ
เราเล่นตามที่เราซ้อมเราเล่นตามแผนที่เราศึกษามาเราทำเต็มที่เท่าที่เราทำสุดความสามารถของเราแล้วแค่นั้นเองครับถือว่าเราเต็มที่กับมันแล้วถ้า
คือง่ายๆคือไม่ได้คาดหวังอะไรขอแค่ให้เราเล่นตามแผนที่เราซ้อม
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
มาแค่นั้นพอ
อ่า
ใช่ครับ
เป็นห่วงใครที่สุดในทีมในการแข่งขันครั้งนี้
เป็นห่วงใครที่สุด
ใช่
จะมีบูโน่คนเดียวที่
บูโน่
เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
ใช่ที่บอกเพิ่งเข้ามาใหม่
แต่ก็ยังได้เล่นด้วยกันมาค่อนข้างเยอะอยู่ตั้งแต่ต้นซีซั่นของปีนี้
อ่า
ครับก็น่าจะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงมากแต่น้องคือเพิ่งเคยมารายการระดับนี้แล้วก็เพิ่งเคยมาเล่นด้วยกัน
อ๋อ
ครับ
เพราะนี่รอบนี้มันเหมือนเป็นระดับโลกจริงเนาะเพราะว่ามันเป็นการได้ไปแข่งออฟไลน์ด้วยที่คือไปแข่งที่ประเทศเขาเลยสิงคโปร์
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่เพราะว่าน้องๆน้องๆทุกคนนี่เคยแข่งรอบเอเชียกันมาแล้วแล้วก็หลายๆทีมเคยเจอกันมาก่อนแล้ว
คือมันน่าจะตื่นเต้นนะ ครับ
จะมีแค่บางประเทศที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ
คนที่เราไว้ใจในขณะลงสนามจริงที่แบบแจ็คไม่ได้ไปดูแลด้วยแบบใกล้ชิดเรื่องการเล่นการปลุกกำลังใจการพูดให้กำลังใจเพื่อนควบคุมอารมณ์คนในทีม
อืม
ครับ
ดึงมูดทีมขึ้นมาใครคือ MVP ตรงนั้นนะ
เท่าที่น้องๆพูดมาเลยครับเป็นวิวกับ hoysang
hoysang อีกแล้วคือทั้งการเล่นทั้งทัศนคติคือดีหมดเลย
ใช่ ใช่คือน้องเนี่ยมาตั้งแต่ซีซั่นแรกประสบการณ์น้องค่อนข้างเยอะแล้วก็น้องเป็นคนที่ไม่ได้กระโชกโฮกฮากหรือว่าใช้ถ้อยคำรุนแรงเลยตั้งแต่เล่นมาน้องเป็น
อืม อ๋อไม่ได้แบบเอ้ยพี่ไอ้ฟันโง่ว่าไม่ใช่คนละไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
ใช่
เลย
ทีมจะไม่แตกกันเลยครับถ้ามีน้องคนนี้เพราะว่าน้องคนนี้จะเอาเรื่องนั้นอยู่ แล้วก็บวกกับว่าทำไมเขาถึงยกให้น้องวิวเพราะว่าน้องวิวเนี่ยเป็นคนที่เล่นได้ทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น sniper เป็นตัวชาร์จเป็นเซตระเบิดหรือทุกตำแหน่ง
ครับ อ๋อคือง่ายๆแม่งครบเครื่อง
น้องๆก็เลยไว้ใจเพราะว่ามันทำได้ทุกอย่าง
เออ
โอ้โหเหี้ยไม่น่าเลย
หน้าที่อะไรขาดมันเสริมได้เลย
ก่อนไปพูดอะไรสักหน่อย
ถ้าเกิดเราตกรอบหรือเราเข้ารอบก็อยากจะบอกคนดูไว้ว่าพวกเราเต็มที่แล้วครับเราจะไม่ทำให้คนดูผิดหวังแม้เราจะไม่ได้เข้ารอบก็ขอให้รู้ไว้ว่าพวกเราเต็มที่ครับ
เดี๋ยวโซ่แล้วถามนี้ก่อนเริ่มมาที่เท่าไหร่เผื่อคุณผู้ชมอยากรอตามเชียร์
เออเริ่มที่อะไร
คือจริงๆถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับจะเริ่มแข่ง
เริ่ม ครับ
Play-in Play-in ก็คือรอบคัดเลือกเริ่มวันที่22ครับ
อืม โอ้กักตัวเสร็จถ้าเรามีเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วแข่งต่อเลย
ใช่แต่ว่าทีนี้ในกฎหมายของสิงคโปร์เนี่ยเขาเพิ่งประกาศมาว่าจะต้องกักตัวเพิ่มจาก14วันเป็น21วัน
โอเค โอ้โหเหี้ย
อ้าว ก็ ไม่ทันวันแข่งกันดิ
ใช่อาจจะต้องเลื่อนงานแข่งไปครับ
อ๋อก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไม่ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน
เหี้ย
ใช่ครับ
แต่มันก็เป็นแค่การคาดเดาถูกป่ะยังไม่ค่อยชัวร์
ใช่ครับใช่
แต่นี้กักตัว21วันนี่แต่ละคนนอนกันเบื่อเลยนะ
ยังไม่แน่
เออ
คือหมด feel แข่งกันนะ
เดี๋ยวก่อนห้องนึงอยู่กี่คน
ห้องหนึ่งอยู่ได้แค่คนเดียวครับ
โอ้โห
เหี้ย
เหี้ยเหงาตายห่ามึงเลย
ก็มี
มีเกมให้น้องๆได้แบบ relax กันอยู่
ครับผม
Demon's Secret Treasure
โอ้โห
ถูกไหม
มึงออกสำเนียงไม่ถูก
สุดยอดใกล้เคียงอย่างนี้ถือว่าโอเคแล้ว
ก็จะได้
โอเค
relax กันในเกมนี้ที่เวลาน้องคิดเครียดหรือว่ากดดันอะไรก็มีเกมเล่นกันเรียบร้อยแล้วก็เป็นแอบเล่นกันมาแล้วก็สนุกดีครับเป็นเกมแนวเก็บเลเวล MMORPG อะไรแนวนี้ครับ
อ่า โอเคครับ ครับผม ครับผม
สนุกดี
สุดยอด
โอเคถ้าเท่านี้สำหรับน้องๆ Free Fire ที่จะไปแข่งขันที่สิงคโปร์นะครับยังไงก็
ครับผม
พวกเราก็ใกล้ชิดได้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม เพจ Attack All Around นะครับผมเดี๋ยวเราจะมีทีมงานตามไปอัพข่าวสารให้ที่นู่นยังไงก็
แล้วก็ฝากติดตาม IG Attack All Around ด้วยเราก็พยายามจะอัพรูปไม่ว่าจะนักแข่งทุกอย่างเราจะพยายามอัพทั้งหมดรูปภาพทั้งหมดอยู่ในนั้นนะครับก็ฝากติดตาม
ถูกต้อง ใช่
IG พวกเราด้วย
คือไปที่นู่นก็มีทีมงานถ่ายแบบอารมณ์คือแบบในการซ้อมการแข่งถ้าใกล้ชิดเท่าไหร่คือเราจะเอามาให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจน้อง
ใช่
AAA Free Fire ด้วยนะครับผม เอ็ดวินพอแล้วคุณเหนื่อยแล้ว
ครับผมงั้นก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับก็คือช่องเราตอนนี้คือเรารวมกันเป็นช่องเดียวแล้วคือเป็นช่อง Edwin Official นะครับผมมึงจะใกล้ไปไหนเนี่ยมึงจะ insert ใกล้ไปถึงไหนเนี่ย
มีคนมาผู้บริหารนี่มาดิ
เฮ้ยอ๋อนี่มีหนึ่งผู้บริหาร
ให้มาให้มันปิดคลิปดิมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
เดี๋ยว นี่ครับ
อันนี้คือผู้บริหารของจริง
เดี๋ยวขอเป็น
ผู้บริหารของจริง
ไม่ทำอะไร
กล่าว
ผู้บริหารของจริงคนนี้
ขอเป็นกล่าวโอวาทแล้วกันเป็นกล่าวโอวาทเดี๋ยวกล้อง insert ติดเลยแบบติดหน้าเลยโอวาทเดี๋ยวเฮ้ยเป็นเสริมฮวงจุ้ยบารมีแล้วกันว่าเฮ้ยขอให้น้องเป็นยังไงบ้าง
จริง
ก็ขอ
กล้อง insert ชิดนิดนึง
ให้น้องๆประสบความสำเร็จนะครับผม
โอเคสวยอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
ขอให้เอาแชมป์กลับประเทศไทยให้ได้
เฮ้ยพอแล้ว
เอ้ยไม่ต้องอย่างนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวขอกล้องแบบว่าเป็นสไลด์ด้วยสไลด์รอบ
เสียเข้าเลยเนี่ย
ก็ขอให้น้องๆเต็มที่ครับผมกับการแข่งครั้งนี้สู้ๆครับผม
อุ้ยมันตั้งใจไปเอาแบบที่เป็นมึงดิ
เอ้า ไอ้เหี้ยมันจะเอายังไงวะ
มันดูไม่เป็นมึงเลย
ให้เป็นตัวเองเอาเป็นตัวเองกว่านี้
เอาดิเฮ้ยอย่าเก่งดิ
เป็นตัวเองเป็นตัวเองเป็นตัวเอง
เร็ว
โอ้ยหมดมาดเลย
ก็ถ้าแพ้มันก็ไม่ต้องกลับประเทศแค่นั้นแหละจบ
เออเดี๋ยวเป็นตัวเองเนี่ย
แค่นี้เลยเหรอ
พูดความในใจ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่เอาไอ้เหี้ยนี่พูดเองเลยอะ
ไม่เอามึงเอาดีๆดิเฮ้ย
ก็กูพูดดีๆไปแล้วมันบอกให้กูเป็นตัวเองเพื่อนมึงฟังยังรอบแรกกูบอกกูดีแล้ว
มึงก็ให้มันสาระหน่อยสิมึงไม่อยากให้กำลังใจน้องเหรอวะน้องฟังจะรู้สึกไงอ่ะ
รอบแรกกูมาสาระแล้วไอ้เหี้ยนี่บอกไม่เป็นตัวเอง
มึงแก้มึงเฟกแล้วอันเนี้ย
เนี่ยปิดอย่างเงี้ยแหละว่าจบแล้ว มันจบแล้ว
ไปไปไป
เออ
ไปไป
ไอพี่แบงค์น้องเขากลัวตมกลัวตม
อ๋อกลัวตมเฮ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าพี่บอกน้องไปแล้วว่าถ้าสมมติว่าเวลาเดินไปเจอเขาแล้วเขาถามว่ามาทำไมผมบอกอ๋อ I want to ตีกะลีเขาเดี๋ยวเขาก็ ปล่อยไปเลย
I want to see กะลีสิงคโปร์
เออ ก็เรียบร้อยติดตม บอกแล้วติดคนอย่างเงี้ยติดแน่นอน ไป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 